ตี้ว่าเวลานี้ เจริญปอนศรัทธาญาติโยม ต้านสาธุชนคนดี ผู้สนใจ๋ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ได้เวลาแล้วเน่อ ได้เวลาแล้ว เถิงเวลาแล้ว ได้เวลาสำหรับก๋านฮับฟังธรรมะ อันเป๋นสาระประโยชน์ตางด้านพระพุทธศาสนา น้ำธรรมกำสอนขององค์สมเด็จพระชินวรสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาปะมาปบมาอู้มาเล่าสู่บรรดาป้อแม่ปี้น้อง ป้อออกแม่ออกศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลายแล้ว ใผตี้ยังบ่ลุกก็ลุกมาได้แล้วเน่อ ตื่นมาได้แล้ว ลุกมาได้แล้ว ญาติโยมต้านตังหลาย หลับลุกเจ๊า กิ๋นผักตังป๋าย หลับลุกขวาย กิ๋นผักตังเก๊า ลุกเจ๊าได้หลาย ลุกขวายได้น้อย หลับลุกเจ๊าเป๋นเจ้าตังหลาย หลับลุกขวาย ปาหื้อลูกหลานเป๋นหนี้เป๋นค่าเน่อ ตื่นมาเหียเน่อ ลุกมาเหียเน่อ ลุกเน่อ ลุกเน่อ ลุก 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 ตื่น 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 ตื่นได้แล้ว ลุกได้แล้ว ลุกเจ๊ากิ๋นผักตังป๋าย ลุกขวายกิ๋นผักตังเก๊า ลุกเจ๊าได้หลาย ลุกขวายได้น้อย หลับลุกเจ๊าเป๋นเจ้าตังหลาย หลับลุกขวายปาหื้อลูกหลานเป๋นหนี้เป๋นค่า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ ในสมัยตี้เปิ้นยังบำเพ็งบารมีเป๋นโพธิสัตว์อยู่ ท่านจะเกิดมากี่ภพกี่จาติแล้วก็ต๋าม ล้วนมีเป้าหมายคือก๋านทำพระนิพพานหื้อแจ้ง เกิดมาเปื้อจะนำแสงสว่างมาสู่โลก หาความบริสุทธิ์ก๋ายวาจ๋าใจ๋ เพราะพระองค์พิจารณาหันว่ากิเลสคือความโลภ ความโขด ความหลง เป๋นอุปสรรคตี้สำคัญของชีวิต เมื่อชำระก๋ายวาจ๋าใจ๋หื้อสะอาดบริสุทธิ์ โดยก๋านหื้อตาน ฮักษาศีล หมั่นปฏิบัติภาวนา ได้สร้างบารมีจ๋นครบ 30 ทัศ สิ่งเหล่านี้เป๋นวิธีก๋านตี้จะก๋ำจัดกิเลสอาสวะหื้อหมดไปเสี้ยงไป เมื่อความบริสุทธิ์ถึงตี้สุด พระองค์ก็ได้ตรัสรู้เป๋นอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ท้องฟ้าเป๋นตี้รวมของหมู่ดาว มหาสมุทรเป๋นตี้รวมของแม่น้ำทุกสายฉันใด องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงรุ่งเรืองด้วยธรรม ตึงก๋างวันก๋างคืน เป๋นตี้รวมแห่งคุณธรรมความดีงามตังหลาย เป๋นต้นแบบของผู้ตี้แสวงหาตางไปสวรรค์นิพพานฉันใด ก๋านบังเกิดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยเป๋นก๋านยาก ก๋านได้ปบพระศาสนาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เป๋นก๋านยากเหมือนกั๋น ผู้ตี้มีโอกาสได้ปะได้ปบได้ฟังธรรมจากพุทธองค์ บ่ว่าจะเป๋นมนุษย์ เตวดา สัตว์ตังหลาย นับว่าเป๋นผู้มีโจคดีมหาศาล เพราะก๋านได้ปบได้ฟังธรรมของพุทธองค์นั้น หมายถึงก๋านได้ปบแสงสว่าง ได้ปะตางไปสู่สวรรค์พระนิพพาน เหมือนในอดีตชาติของท่านพระเถระรูปนึ่ง ซึ่งตะวาก็เอามาเล่าหื้อญาติโยมไปแล้วนึ่งต๋อน วันนี้เจ๊านี้ก็จะนำมาเล่าหื้อกับศรัทธาญาติโยมได้ฟังแถมนึ่งต๋อน วันพูกแถมนึ่งต๋อน วันละต๋อนละต๋อน จ๋นจบ ช่วงตี๋ 5 เกิ่ง ตี๋ 5 ป๋ายนี้ พระเถระรูปนี้ก็คือพระปิณโฑลภารทวาชะ อดีตเกิ้นของเปิ้นนี่ เปิ้นเกยเป๋นพญาราชสีห์ แต่ว่าเมื่อเจ๊าได้เล่าเถิงเรื่องก๋านบรรลือสีหนาฏ แล้วก็ได้เอาดอกมาปู๋จาพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ ในสมัยตี้พระพุทธเจ้าปทุมุตตระนี่ ศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็มาเกิดเป๋นพญาราชสีห์ อาศัยอยู่ในป่าหิมพานต์ ในเวลาเจ๊ามืด พุทธองค์ก็ตรวจดูสัตว์โลก พระองค์ทอดพระเนตรหันราชสีห์ต๋นนี้เข้ามาในไขพยาน พระองค์ก็ทรงฮู้ว่าราชสีห์ต๋นนี้เป๋นสัตว์ตี้ควรจะได้รับก๋านโปรด บ่กองแจ้ง รุ่งสางก็คือใกล้ตีนฟ้ายกแล้วเนี่ย พระองค์ก็เสด็จออกบิณฑบาตที่นครหงสาวดี หลังจากที่เสวยแล้วพระองค์ก็เสด็จไปที่ถ้ำอันเป็นที่อยู่ของพญาราชสีห์ ในขณะที่พุทธองค์เสด็จไปถึง ราชสีห์นั่นก็ ออกเอี่ยวหากินอยู่ที่นอกถ้ำยังบ่ได้ปิกมาเตื้อ พุทธองค์ก็เลย นั่งเข้านิโรธสมาบัติอยู่ แล้วก็ พอพิจารณารอคอยการปิกมาของพญาราชสีห์ บ่กองพญาราชสีห์ กลับจากการหาเหยื่อ มาหยุดยืนอยู่ที่ประตูถ้ำ ก็ได้หันพระพุทธเจ้าปทุมุตตระ นั่งรอ พระองค์ประทับนั่งลอยพระองค์อยู่ที่กลางอากาศ พญาราชสีห์ก็คิดว่าบ่มีผู้ใด ที่จะกล้าเข้ามาอยู่ในที่อยู่ของเฮาในถ้ำนี้ สงสัยบุคคลนี้คงจะบ่ใช่เป็นผู้คนธรรมดาจะต้องเป็นผู้วิเศษเพราะมี รัศมีกายสว่างเปล่งแจ้ง เฮาบ่เคยปะเคยหันมาก่อน ท่านผู้นี้จักต้องเป็นผู้ที่ควรปูจา เมื่อพญาราชสีห์กึดแล้วก็กำลังสติปัญญาของตัวเองก็เอาดอกไม้ต่างๆมาปูเป็นอาสนะปูตั้งแต่พื้นดินสูงขึ้นไปจนที่ประทับนั่งของพุทธเจ้า ตกมาเจ้าก็เอาดอกเก่าออกไป เอาดอกใหม่มาใส่แถมทำอย่างเนี้ยเป็นประจำ โดยปีติ แล้วก็บรรลือสีหนาฏ ในเวลาตั้งสาม เพื่อบ่ให้สัตว์ร้ายที่อยู่ใกล้หั้น มารบกวนพุทธองค์ ส่วนตัวเองก็ยืนเฝ้ามีพุทธานุสติเป็นอารมณ์ ทำอยู่อย่างนี้7 วัน ในวันที่7พุทธองค์ออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็มาประทับยืนอยู่ที่ประตูถ้ำ พญาราชสีห์ฮู้ว่าพระพุทธเจ้าออกจากสมาธิแล้วก็ประทักษิณโดยการเดินเวียนขวา3 รอบ เป็นการแสดงความเคารพนอบน้อม เปล่งบรรลือสีหนาฏกึกก้อง แทนการกล่าวคำสรรเสริญ พุทธองค์ทรงพิจารณาหันว่า การอนุเคราะห์เต้าอี้ก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นอุปนิสัยติดตัวไปในเบื้องหน้าของราชสีห์นี้ พระองค์ก็ตรัสธรรมเทศนาแก่เหล่าเทวดาและคนธรรพ์ แล้วก็วิทยาธร ที่มาประชุมกันวันนั้น แล้วพยากรณ์ว่าในกัปที่8ตั้งแต่กัปนี้ไป ราชสีห์ตนนี้จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้สมบูรณ์โดยอานุภาพแผ่ไพศาลไปทวีปทั้งสี่ ทรงพระนามว่าปทุมราช จะได้ครองราชย์อย่างนี้ถึง64ชาติ ต่อไปแถม นับจากนี้แถม100,000 กัปราชสีห์ตนนี้ จะเกิด เป็นมนุษย์ อยู่ในตระกูลพราหมณ์เมืองสาวัตถี เมื่อออกบวชแล้ว เขาก็จะได้เป็นสาวกของพระสมณโคดมพุทธเจ้าเป็นเอตทัคคะ ผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในการ บรรลือสีหนาท เพราะบุญที่ได้เป่งสีหนาทปูจาธรรม พระโลกนาถเจ้า เมื่อพระศาสดาพยากรณ์อนาคตของพญาราชสีห์แล้วพระองค์ก็เสด็จเหาะกลับขึ้นสู่วิหารตามเดิมฝ่ายราชสีห์ฮู้ว่าตั้งแต่นี้ต่อไป คงบ่ได้พบพระพุทธเจ้าแถมแล้ว ก็บังเกิดความระลึกนึกถึงพุทธองค์ บ่อยากจะให้พุทธองค์จากไปขณะที่พระองค์เหาะไปนั้น พญาราชสีห์ก็พอต้วย จนสุด สายตาด้วยความอาลัย ยิ่งเสด็จห่างไกลไปแต่ใดความอาลัยก็ยิ่งทับทวีคูณ ในที่สุดพระพุทธเจ้าเสด็จลับสายตาพญาราชสีห์บ่อาจจะอดกลั้นความคิดถึงได้ เพราะการพลัดพรากจากพระพุทธเจ้า ก็เลยทำกาละ ในป่าหิมพานต์ โดยบุญญานุภาพที่ได้ปูอาสนะเป็นดอกไม้ปูจา เป็นพุทธปูจา ทำให้ละจากอัตภาพนี้แล้วบุญ ก็ส่งผลไปบังเกิดในตระกูลที่มีทรัพย์นักอยู่ในกรุงหงสาวดี มีโอกาสได้ถวายทานพระพุทธเจ้าตลอดชีวิตเมื่อละจากโลกไปแล้วก็ท่องเที่ยวระหว่างสองภพต่ออันก็คือ เทวโลกกับมนุษยโลก เมื่อมาถึงสมัยพุทธกาลของเฮา องค์พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านก็มาเกิดในตระกูลพราหมณ์อยู่ในกรุงราชคฤห์ เมื่อเจริญวัยใหญ่มาแล้ว ภารทวาชพราหมณ์ก็ตั้งใจเฮียนจนจบในวิชาของพราหมณ์ไตรเพท จนเป็นตี้ยอมฮับของคนทั่วไป ท่านได้สอนมนต์แก่มานพ 500 แล้วก็จาริกไปสถานตี้ต่างๆ ต๋ามตี้มีคนเจื้อเจิญ ตกเมื่อลูนมา พระพุทธเจ้าพระองค์เสด็จจาริกประกาศพระศาสนา เมื่อเสด็จมาถึงพระนครราชคฤห์ พราหมณ์หนุ่มได้ยินกิตติศัพท์จื้อเสียงของพระพุทธเจ้าก็บังเกิดความเลื่อมใส ตัดสินใจ๋เข้าเฝ้าเปื้อฟังธรรม เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็ขออุปสมบทในพระธรรมวินัย พระองค์ก็ทรงอนุญาตบวชหื้อ เมื่อบวชแล้วท่านก็บ่ประมาทในก๋านบำเพ็ญสมณธรรม เจริญสมถะวิปัสสนา ใจ๊เวลาบ่เมินบ่นาน ท่านก็ได้เป๋นพระอรหันต์ พร้อมทั้งปฏิสัมภิทาสี่ เป๋นผู้ทรงอภิญญา ได้บรรลุจุดหมายปลายตางของชีวิต จากเรื่องตี้เล่าหื้อญาติโยมฟังนี้ เฮาจะหันว่า ก๋านบังเกิดขึ้นของตะวันดวงอาทิตย์ ย่อมขจัดความมืดในดวงต๋าแก่สรรพสัตว์ได้ฉันใด ก๋านอุบัติเกิดขึ้นมาขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็สามารถขจัดธุลีคือกิเลส ซึ่งเป๋นความมืดในดวงใจ๋ของสรรพสัตว์ตังหลายได้ฉันนั้น ก๋านได้ปะได้หันได้ปบพระพุทธเจ้าก็เลยเป๋นยอดแห่งทัศนานุตตริยะ หมู่เฮาเจ้าข้าศรัทธาตังหลายเอง ถึงแม้บ่มีโอกาสได้ปบพระพุทธองค์ตั๋วเป๋นๆ แต่เฮาก็ยังคงมีกำสอนตี้พุทธองค์ทรงประทานไว้หื้อ ประดุจตั๋วแทนของพุทธองค์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคต ถ้าหากว่าเฮาบ่ประมาท ตั้งใจ๋ปฏิบัติต๋ามกำสอน เฮาก็สามารถจะเข้าถึงพุทธภาวะ หันพระพุทธเจ้าภายใน ซึ่งเป๋นก๋านฮู้ตื่นเบิกบาน แล้วก็จะเป๋นตี้เปิ้งตี้ระลึกกับเฮา ชีวิตของเฮาก็จะปลอดภัยในทุกภพทุกจาติ ฉะนั้น หื้อทำความเลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมั่นเจริญพุทธานุสติ นึกถึงพุทธคุณอันบ่มีประมาณ บ่มีตี้สิ้นสุด จนกว่าจะได้เข้าถึงพระรัตนตรัยกัน ท่านผู้ฟังญาติโยมเนาะ พอเวลาแล้วก็พอสมควร วันนี้วันพฤหัสบดีก็ อยู่กันไปถึง6 โมง กันเดี๋ยว6 โมงก็ฟังรายการอื่นต่อ ตี 104ก็จะเป็นหลวงพ่อพระครู วิสิตศิลพรวัดวังสิงห์คำ ส่วนในเครือข่ายคลื่นสีขาวนี่ก็จะเป็น ท่านพระมหาสมชาตินันทธรรมิโก เจ้าวาดวัดหนองยาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย ญาติโยมโซนป่าแดดสารปีหางดง สันทรายหางดงเมืองละปูนนี่ถ้าจะฟังก็ลองไหลไปพอที่ 100.25 FM 100.25 น่านฟ้าเรดิโอ ต่างในหัวในเวียงก็ลองไหลไปดู 89.5 บ้านทุ่งเรดิโอก็ได้ บ้านน้องเบลยังได้เนาะ ทำไหลไปไหนก็อยู่กันนี่ที่ 104.5 นะท่านผู้ฟังญาติโยมเนอะ เอาละเนาะก็เดี๋ยวเมืองฝาง6 โมงเปิ้นก็จะได้ทำวัดเจ้า ฟังกันตึก6 โมงเมืองฝางที่อื่นๆก็อยู่ที่เก่า เฉพาะเมืองฝางกับที่104ถึง6 โมงนะ เอาเหลือแถม 7-8 นาที นาทีทอง ท่านใดจะอู้จะจ๋าสนทนาแจ้งผลการรับฟังก็ขอเจริญปอน โทรเข้ามาที่หมายเลข 0998366322 วันพุธวันศุกร์มาฟังกันต่อเนอะ เรื่องของพระปิณฑล ภารทวชะ เป็นตอนที่3นำมาเล่าให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง วันพุธวันศุกร์ก็ยังอยู่ด้วยกันเต็มอยู่เกิ่งชั่วโมง วันเสาร์วันอาทิตย์บะหมี่เนาะ วันเสาร์นี่เป็นพระอาจารย์นิคมวัดจันทร์ ส่วนวันอาทิตย์นี่เป็นท่านพระครูวรธรรมนาถ ป่ากันเดิมกรรมก็ปะวันจันทร์นะ เว้ยเนาะก็เดี๋ยวก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เดี๋ยวก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ อ้าวญาติโยมจะโทรก็ขอเจริญปอน กดมาบ่ได้รับสักกรรม เจริญปอน
กราบไหว้สาพระอาจารย์เจ้า
อ้าวแม่ครูลาวันเนาะ
โยมใจเจ้าโยมพรประเสาเจ้า
ปะ ปะเศร้าปะเศร้า ปะเศร้าละปูน
เจ้า พระอาจารย์ 100.75ใจกะเจ้าบ้านฟ้า
เปิ้นเปลี่ยน
เรดิโอ
ละ เปิ้นย้ายคลื่น
เปลี่ยนละ อ๋อก็เจ้า
100.25
เจ้า
100.25
เปลี่ยนคืนละไอ้นะเจ้า
เปลี่ยนได้เป็น2 เดือนแล้วเหรอ
จ้า
เปิ้นย้ายคลื่นเป็นเกือบ2 เดือนละ
อ๋อเจ้า
โมทนา
ได้ต่อ แต่มันไปจับพอ จับพอดี จ้า
อ๋อ
จ้า
อัน101กะ 101.75 นั่นมันตรงกับมหาวิทยาลัยพายัพ ตรงกันมันศูนย์กันเปิ้นก็เลยย้าย
ตรงกัน
เปิ้นก็เลยย้าย อ้าว 0998366322 ก็เอียะเวลาคลื่นตรงกันนี่มันก็ ศูนย์อะศูนย์อันกันหน่อยสถานี คลื่นมันซับกัน มันตรงกันเจริญปน
ขับไปสาเจ้าท่านพระครูเจ้า
โทรจากตังใด
โทรจากอันแม่วางหมู่สองลีเพนะเจ้าแม่จันทาเจ้า
แม่วาง แม่วางหมู่สอง
ฟังชัดเจนดีเจ้าเจ้า
ฟังสถานีห้าดวงเนาะ
เจ้าฟังสถานีชุมชนลีเจ้า
จกดีเนอ เจริญปน เจริญปน
เจ้าท่านพระครู
โทรจากที่ไหน
ฟังอยู่เนอะ แม่แหงแม่หัวเป้าเจ้า
อ๋อแม่ห่างเวียงเป่าเป้า ยังมาออกจากที่นอนด้วยกันนี่
เจ้า หมอกแต่เจ้านอนฟังเจ้า
นั่นกะ เสียงเหมือนโฮมวัดรอบอยู่
วันนี้จะหุงข้าวใส่บาตร
ยินดีเนอะ
เจ้าเจ้า
แม่ห่างแม่ห่างเอาไปยังโวยข้างแหม4 นาทีเจริญปน
เจ้า เจ้า
ฟังจากไหน
แม่สีจันทร์บ้านชมตำบลเจดีย์หลวงอำเภอแม่สวยเจ้า
อำเภอแม่สวยเจียงไฮ้
เจ้า
โมทนาบุญด้วยเนอะ
เจ้ากับภาษาเจ้า
เจริญปน จากตังใด
มีแม่จันปังงิ้วเจ้า
แม่จันปะงิ้ว ฟังชัดเจนดี
เจ้าฟังหมดตุลุงยองมาแล้ว
โอ้
เจ้า
ดีละ
ฟังเทศลุงยองฟังตังเม็ดเจ้าเจ้า
อนุโมทนา ยินดีเนอะ
ท่านเดี๋ยวนี้ฝนตกป่ะท่านตกขนาด
ดิ ตกก็ดีนะ ฝาก
เจ้า
เปิ้นเอาใส่ขวดมาให้หน่อย
เจ้าเจ้า
เอามาให้ตังดอยหล่อนี่ เจริญปอนแถม2 นาที
ครับผมท่านพระครูครับเพื่อนสายครับ
โอ้ยยาใส
ฟังสุวรรณท่านพระครูครับ
ชัดเจนดีเนาะ
ขอท่านพระครูอยู่สบายเลย
ยินดีเนอะเอาหมดเวลา <laughs> เวลาไม่รีรอไม่รอใคร จากไปก่อนปะกันทำไมโอกาสหน้าอายุวันโนสุขังพลัง